แท่นชาร์จไร้สาย A37 4-in-1 พร้อมนาฬิกาปลุกแม่เหล็กและไฟ LED สี RGB เพื่อชาร์จโทรศัพท์มือถือหูฟังนาฬิกาไร้สายได้อย่างสะดวกสบาย สวัสดีค่ะ แนะนำแท่นชาร์จไร้สายไว้ใช้ประโยชน์ที่บ้านค่ะ แท่นชาร์จไร้สายรุ่นใหม่ A37 4-in-1 สำหรับโทรศัพท์มือถือหูฟังนาฬิกา มีนาฬิกาปลุกแม่เหล็กและไฟ LED สี RGB และไฟราตรี กำลังชาร์จไร้สาย 20 วัตต์ พอร์ต USB ชนิด C รายละเอียดมีดังต่อไปนี้ค่ะ การชาร์จไร้สาย กำลังไฟเข้า 9 โวลต์ 3A 12 โวลต์ 2 5A กำลังไฟออกสำหรับโทรศัพท์มือถือ 5 วัตต์ 7 5 วัตต์ 10 วัตต์ฟรี 15 วัตต์ กำลังไฟออกสำหรับหูฟัง 5 วัตต์ การชาร์จนาฬิกา 5 โวลต์ 1A ไฟราตรี โหมดไฟ 7 สี RGB สีขาวอบอุ่น ความจุแบตเตอรี่ 500 mAh กำลังไฟการชาร์จ ประมาณ 1-2 วัตต์ สามารถใช้งานกับทุกชนิด ภายในกล่องบรรจุประกอบด้วย แท่นชาร์จไร้สาย คู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษและภาษาจีน และสายชาร์จ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้มาพร้อมนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ